นี่กูจะบอกอะไรให้นะอีพวกที่ชอบวิจารณ์ครอบครัวคนอื่นน่ะครอบครัวตัวเองอะดีนักหรอถามจริงถ้าเกิดมึงไม่ขาดความอบอุ่นหรือว่าครอบครัวมึงไม่รักเนี่ยมึงก็คงไม่มาวิจารณ์ครอบครัวคนอื่นหรอกกูพูดเลยและบอกจากตรงนี้เลยแล้วทำไมหรอแล้วครอบครัวกูทำไมคือครอบครัวกูแม่กูพูดคำหยาบกูพูดคำหยาบแล้วมันทำไมมันไม่มีครอบครัวใครแบบ perfect 100%หรอกกูจะบอกให้อีเหี้ยอย่างน้อยอะนะแม่กูเลี้ยงกูมาเลี้ยงน้องกูมาเนี่ยกูก็ไม่เคยเป็นโจรเป็นขโมยเป็นไปฆ่าคนตายหรือไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครแล้วมึงจะทำไม
ก็ไม่เคยไปเสือกเรื่องของพวกมึงด้วย
แล้วกูก็ไม่เคยไปเสือกเรื่องของพวกมึงเพราะฉะนั้นอย่ามาเสือกเรื่องกู โอเคปะ อีเหี้ยชอบวิจารณ์ครอบครัวคนอื่นเป็นเหี้ยอะไรปะวะขาดความอบอุ่นพ่อแม่ไม่รักหรอเด็กๆแม่ไม่อุ้มพ่อไม่กอดหรอถามจริง
ใครเขาไปทำอะไรให้พวกมึงบ้าเปล่า
เออ ครอบครัวตัวเองอ่ะดีนักหรือไง
ดีแล้วหรือยัง
เออ
ถามด้วยต้องสอบถามว่า
ไปตักน้ำใส่กระโหลกชะโงกดูเงาตัวเองก่อนนะแล้วค่อยมาวิจารณ์ครอบครัวคนอื่นอีเหี้ย กูเนี่ยกูทำไมถึงกูจะแบบว่าไม่ได้ perfect หรือครอบครัวกูไม่ได้ดีพร้อม 100% กูจะเป็นเด็กที่สูบบุหรี่หรืออะไรก็แล้วแต่พูดคำหยาบแต่กูก็ไม่เคย
ไปทำให้ใครเดือดร้อน
ไป สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นอ่ะ
อืม
แล้วกูก็รักครอบครัวกูแม่กูก็รักกู
เออ เออ
แล้วมันจะทำไม
อืม
อย่าเยอะอย่าเยอะพูดเลยอย่าเยอะ
เออ บอกมึงเป็นเหี้ยอะไรกันวะทำไมต้องพูดถึงเรื่องครอบครัวว่าครอบครัว
เออมึงมาวิจารณ์ครอบครัวคนอื่นทำไมมึงวิจารณ์เป็นคนๆอีเหี้ย
เออ
มึงอย่าสารแนมาวิจารณ์ครอบครัวเขา
อืมแล้วกูจะพูดอย่างพูดอะไรมันหนักตรงไหนส่วนไหนของมึงถามดิ
เออมันหนักหัวแม่มึงเหรออีสัตว์กูขอหน่อยเหอะ
เอออีเหี้ยพูดมาเด็กกูขึ้นนะอีห่า
หนักหัวแม่มึงแม่อีเวนอีเวนตะไลอีเหี้ย
มันเป็นเรื่องส่วนตัวกูบอกว่าที่กูจะพูดคำหยาบมันได้อะไรกูอะ
มันเป็นเรื่องในครอบครัวกูปะ
เกี่ยวอะไรพวกมึง
อีสารเลวจบปะ
อืม
เคลียร์นะไหวนะอีเหี้ยไปตายไปอีสัตว์ นู่นน่ะกระโดดตึกไปอีเหี้ยแดกขี้แล้วโดดตึกกับมึงเคยดูคลิปกูไหม
คนที่เขาดูคลิปอะนะถึงเขาจะดูว่าพูดคำหยาบแต่เขามีสมอง
เขารู้ว่ามัน เขามีสมองไอ้เหี้ย
ที่เขาจะแบบว่ารู้ว่าอันนี้ควรไม่ควรที่จะทำตามไหม
เออ
เอออีควาย
แล้วเขาก็รู้ว่ามันจริงหรือเล่น
เออ
หรืออะไรอีเหี้ยมึงไม่เคยพูดเลยเหรออีดอกอีเหี้ยอีสัตว์อีเวนน่ะเกิดมาไม่เคยเลยเหรออีควาย
ไม่หรืออยากจะให้กูด่ามึงฮะกูพูดของกูลอยๆกูก็เรื่องของกูหรือมึงอยากจะให้กูด่ามึง
แหม โลกสวยมากอีดอกเกิดมามึงไม่เคยเลยพูดคำหยาบนั่นน่ะ
อืม
ทำไมเกิดมาพูดขับขาตลอดเวเหรออีควาย
กูจะบอกให้เดี๋ยวกูจะพูดให้ฟังมึงอ่ะอีหน้าหนังหีหน้าหนังแตกโอเคจบปะ
รับไม่ได้ไม่ต้องดูกูโอเคปะ จบไหมเคลียร์นะ
เออ
18 บวกรับไม่ได้ไม่ต้องดูป้ายหน้าค่ะ
เออ อืม
ไปเลยไปไหนก็ไปไปตายอีดอก
เออ โลกสวยเหลือเกินภาษามึงสวยมากมึงพูดออกมาปากมึงเนี่ยพูดออกมาดอกเป็นดอกพิกุลหรือดอกทอง
<laughs> เลิศค่ะจบปะกู happy มีอะไรไหมแม่กูพูดหยาบแล้วไงนะแล้วแม่กูเลี้ยงกูมาดี
ฮะ เออ อีเหี้ย เออ แล้วไงอ่ะ กูก็ไม่ได้สอนให้ลูกกูเลวหรือชั่วหรือเสือกสารแนเสือกเหมือนมึง
หรือแล้วก็ไม่ได้สอนให้พวกกูเป็นโจรเป็นขโมยหรือไปฆ่าคนตายหรือไปข่มขืนเขาโอเคปะแค่นั้นชีวิตกู
เออ เออ
happy ชีวิตกูสวยงามชีวิตกูมีความสุข
การพูดคำหยาบนี่มันไม่ได้เกี่ยวกับการสั่งสอนอบรมลูกตาโวยสัตว์โง่ควาย
จบนะ จัดอีกรอบนึงค่ะ
เป็นไงล่ะอีหน้าหนังหีหน้าหนังแตกทั้งอีสัตว์อีสัตว์ละเลวอีพ่อแม่ไม่รักอีสันดานไพร่ และอีพวกที่โยงเกี่ยวกับการศึกษานะแล้วก็มาบอกว่าอาจารย์สอนว่าไม่ให้ปากจัดไม่พูดคำหยาบโถอีเหี้ยเวลาอาจารย์สอนมึงจำหมดป่ะกูถามแค่นี้ไหนมึงลองมาเล่าให้กูฟังแล้วมาพูดที่อาจารย์สอนอะไรบ้างไหนมึงมาท่องให้กูฟังให้หมดนะไอีสัตว์ ไม่เข้าใจว่าอีพวกที่บอกว่าแบบฟังคนด่าคำหยาบแบบนี้เราก็บอกว่าพื้นฐานนี่มาจากสลัม
บ่งบอก
บ่งบอกถึงว่ามาจากสลัมโหยอีดอกมึงเช็คด้วยมึงนี่โหมาจากคฤหาสน์มากบ้านมึงอ่ะอีเหี้ยสลัมเหี้ยอะไรอยู่ชั้น38มึงเช็คด้วยสลัมบ้านเตี่ยมึงเหรออยู่ชั้น38อะฮะ
เช็คก่อนเช็คให้เยอะๆบอกมา
เช็คก่อน ไม่งั้นจะแสดงบ่งบอกถึงความโง่ขั้นควายมากๆของมึงด้วยจะบอกให้เหี้ย
เช็คให้เยอะๆอีสัตว์
อีบ้าคำพูดใครคนที่เขาแบบว่ารวยมหาศาลเขาพูดคำหยาบก็มีเยอะแยะเหี้ยแต่คนต่ำๆไพร่ๆแบบมึงอะอาจจะ
เออ แอปไง
แอบ
แอปเป็นผู้ดีดอก
มึงไม่เคยนอนแบหีให้ผัวมึงเยเหรอถามแค่นี้ไม่อยากจะพูดดับไปก่อนนี้นะเว้ยเหี้ยโถตอนเยมก็ร้องเหมือนกันแหละอีสัตว์
เออ
โอ้ยนี่บอกว่าดีนะครอบครัวที่เราไม่พูดคำหยาบจนเห็นเป็นเรื่องปกติแต่ขึ้นมึงกับกูนี่ก็น้ำตาเล็ดแล้ว นี่มึงดูปากกูมึงกูมึงกูมึงกูไหนช่วยน้ำตาเล็ดให้ดูดิจี แต่กูหัวเราะกันจนเยี่ยวเล็ดอะ เป็นไงพอใจไหม
เออ
กูพูดของกูดีๆไม่ชอบให้กูด่ามึงเหรอฮะไอสัตว์นรกไม่รับ
เออกูด่าของกูลอยๆไม่ชอบชอบให้กูด่ามึงใช่ปะ
ทำไมอ่ะมันผิดตรงไหนวะกูก็สอนลูกกูมาเป็นคนดีเว้ยกูไม่ถึงกูจะพูดคำหยาบมันก็เรื่องของกูป่ะมึงรับไม่ได้ปากมึงอาจจะมีดอกอะไรร่วงดอกทองหรือดอกอะไรกูไม่รู้ไม่เกี่ยวกูแต่ของกูนี่คือกูก็พูดของกูตามธรรมชาติของมนุษย์ทำไมอ่ะ
เออ กูเป็นมนุษย์มึงเข้าใจคำว่ามนุษย์ไหมมนุษย์เนี่ยไอ้สัตว์
อีบ้ามึงอย่าโลกสวยให้มากประสาทแดกหรือไงวะมึงชีวิตประจำวันมึงไม่เคยได้ยินเลยหรือไงฮะคำว่าอีดอกกระทืออีควยนรกอีช้างลากไปลุมเย็ดอย่างเงี้ยไม่เคยได้ยินเหรอ
เออ
ถามดูดิถ้าไม่เคยได้ยินก็มาฟังนี่มาฟังกูทุกวันฟังบ่อยๆเดี๋ยวกูจะพูดให้มึงฟังบ่อยๆเหี้ยไม่เอาแล้วกูด่า
เออ จบนะจบสิมา
จบนะ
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 จบปะ เคลียร์แล้วชอบอะไรที่แชร์จะกระตี้มากคลิปเนี้ยดูไว้นะอีสารเลว